สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ มาพบพ้อกับคลิปตามประสาคนบ้านนอก บ่าวลาว บ่าวลาวมื้อนี้มาถนนพระราม 2 ครับ กำลังสร้างเป็นเสร็จเป็นช่วงๆ อันนี้คือตอม่อเหล็กเส้นโผล่อยู่นี่ครับ เป็นรูปร่าง โอ้ เขาออกแบบอย่างดี สิมาเว้าให้พี่น้องฟังว่า จักคนไทยหรือคนลาวดอกมาคอมเมนต์ มาว่าอวยแต่ประเทศไทยเนาะ ผมสิตอบว่าจั่งซี้ล่ะครับ คันว่าอวยก็อวยครับ บ่ได้อวยจั่งใด ก็ให้อวยแหน่ เว้าความจริง บางคนก็ว่า แม่นแล้ว พอเป็นคนไทยก็อวยแต่ประเทศไทยเนาะ ก็สิให้ว่าจั่งใดเนาะ ก็ความจริงเห็นกับตาแหม ข้อยอยู่ลาวจนสิเฒ่าตายแล้ว บ่ทันมีหยังกับเขาอยู่ ก็เว้าความจริง มาอยู่ไทยนี่ตั๋วพอเราลืมตาอ้าปากได้เนี่ย เห็นบ่ล่ะ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ นี่เสา ตั้งเสาตอม่อ สวยงามครับพี่น้อง เรียงกันอาบลาบ ความจริงก็คือความจริงครับพี่น้อง สิให้ว่าจั่งใด สิให้ว่า สิให้หลับหูหลับตาเว้า คืออยู่ลาวนั่นบ่ โอ้ เฮ็ดงามแท้วะ ขนาดนี่แม้แต่โครงเหล็กเขายังออกแบบมาสำหรับเฮ็ดอันนี้โดยเฉพาะ ตอม่อโดยเฉพาะ สวยงามดี คันแม่นสิให้หลับหูหลับตาเว้าก็จั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ความจริงก็คือความจริง บ่จริงก็ให้ว่าแม่นซะบ่ ถูกก็ให้ว่าผิด ผิดก็ให้ว่าถูกซั้นติ เว้าง่ายเนาะ สิไปตั๋วคนจั่งใด โอ้ เสาตอม่องามบ่นั่น ทั้งชมทั้งเว้านั่นแหละ ชมไปนำเว้าไปนำ ก็ความจริงเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยอยู่ลาวนั่น จนสิเฒ่าตายแล้วบ่มีหยังเกิดขึ้น อยู่จั่งซั้นติ แต่พอออกมาไทยนี่ บ่สามารถลืมตาอ้าปากได้ ครอบครัวก็บ่มีเงินดอกบาดนี้ บ่ให้อวยจั่งใดก็ยังว่าเขาเจริญแล้ว บางคนก็ว่าเจริญคนละแบบ ว่าเวียงจันทน์ก็เจริญอีกแบบหนึ่ง เมืองไทยก็เจริญอีกแบบหนึ่ง ที่แท้ความเจริญมันก็คือกันหมดนั่นล่ะ สิไปเว้าว่าเจริญคนละแบบ นี่มาเบิ่งเขานี่ สะพานเขานี่ เห็นบ่ ทางด่วนเขานั่น สร้างเสร็จเป็นช่วงๆ ครับ มันเจริญคนละแบบจั่งใด เจริญภายในรัศมี 5 กิโล เวียงจันทน์ ออกจากทาง ออกจากเวียงจันทน์ไปพอ 5 กิโลหยัง หัวแดงจึ่งขึ่ง สิให้เว้าหลายเถาะ ความจริงนั่นล่ะ ความจริงก็คือความจริง บ่ได้อวย สิให้อวย อันนี้หลับหูหลับตาเว้าคือแนวนั้นซะบ่ บอกว่า โอ้ บ้านเมืองเจริญแล้ว ลาวเจริญ เวียงจันทน์เจริญ สิว่าเจริญคนละแบบซะบ่ เจริญคนละแบบมันบ่แม่น เจริญมันก็ต้องเจริญนอกเมืองนำ บ่แม่นสิในเมือง เฉพาะในเมืองก็มีอยู่ตึกสองตึกโคโรเคเดอยู่หั่นก็ว่าเจริญแล้ว มันบ่แม่น ไปเบิ่งขอนแก่นนั่นก็สิบ่ใหญ่กว่า บ่สิเจริญกว่าเวียงจันทน์พุ้นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ ความเว้าของคน สิให้กันหลับหูหลับตาเว้าว่าเจริญจั่งใด สิให้กันไปอวยลาวจั่งใด ก็มันบ่เจริญอีหลี มันหัวแต่บ่ทันได้พัฒนาปานใดซ้ำ นี่ประเทศไทยเขาก็ยังว่ากำลังพัฒนา พัฒนาไปเรื่อยๆ อันนั้นเขาเอิ้นด้อยพัฒนาดอก สิเอาแต่รถไฟจีนมาอ้างว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ว่ารวย เอ้ย ว่าพัฒนาแล้ว แม่นแล้ว ก็เป็นแต่ของเขา บ่แม่นของเฮา ชาวบ้านตาดำๆ มีประโยชน์อยู่บ่ ได้ประโยชน์จากรถไฟฟ้าอยู่บ่ ค่าตั๋วก็แพงว่าซั่น เห็นบ่ อยู่ไทยนี่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดงามอีหลีเนาะ นี่เฮ็ดแล้วเป็นช่วงๆ ครับ นี่คือถนนพระราม 2 สิให้ข้อยบ่อวยจั่งใด ข้อยก็ว่า ข้อยเว้าตรงๆ นี่ ข้อยก็ว่าข้อยเห็นตามข้อยเห็นนี่ล่ะ ข้อยก็เว้าตามข้อยเว้าว่าเจริญก็บ่ทันได้เจริญปานใด แต่ว่าเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คำว่าอวยก็แม่น คันบ่อวยจั่งใด ข้อยก็เว้าความจริง คำว่าอวยนี่ ข้อยเห็นกับตา ข้อยก็เว้าว่าความจริงมาจากตาข้อยเห็นนี่เนาะ สิให้ข้อยไปเว้าเวียงจันทน์อันนี้พัฒนาแล้วบ่ ข้อยก็บ่กล้าเว้าแหล้วเนาะ เพราะข้อยเห็นจั่งซั้นแหม ข้อยเห็นจั่งซั้นมันก็บ่ทันได้พัฒนาส่อเขาแหม สิให้ข้อยว่าจั่งใดซั้น เว้าความจริงเนาะ เว้าความจริงต้องรับให้ได้แหม สิไปอวยก็อวยจั่งใด ให้ไปอวยจั่งใด ให้หลับตาหลับหูหลับตา บ่มืนตาเว้า บอกว่า โอ้ เจริญ เจริญแล้ว ทางลาวเฮาเจริญแล้ว สิว่าจั่งซี้ซะบ่ เว้าไปแล้วก็หันหน้าหนีก็หยีตาใส่ ยิงแข้วเว้า กัดแข้วเว้า กัดแข้วเว้าว่าเจริญแล้ว อวย ให้อวยลาวไปจั่งซั้นซะบ่ เจ้าคือบ่มาเบิ่งไทยแหน่ บางคนก็ว่า แม่นแล้วแต่น้อย พู้นขนาดเหล็กเขาอัน ยังเฮ็ดออกมาเพื่อรูป โดยเฉพาะเข้ารูปกับอันตอม่อ เหล็กเขาก็ยังมีการเฮ็ดสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเข้ากันกับตอม่อ ฮอดไสแล้วพี่น้อง จ่มหลายก็ได้ ก็คือว่าให้ บางคนก็ว่า คือบ่อวยลาวแหน่ โอ้ สิอวยจั่งใดเนาะ ก็ให้เว้าความจริงนี่แหม สิไปตั๋วคนจั่งใดว่าบ่เจริญ ทั่วโลกเขาฮู้กันหมดแล้ว ว่าด้อยพัฒนา บ่ทันได้พัฒนาปานใด สิไปตั๋วเว้าว่าเจริญ ตั๋วคน ตั๋วบ่เป็นเด้อ ก็เว้าความจริง เห็นความจริงก็เว้าไปนี่แหล้ว สิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง เจริญก็ว่าเจริญแล้วเนาะ นี่เห็นบ่นี่ นี่เจริญของแท้นี่ ประเทศไทยนี่ บ่แม่นอิจฉาประเทศไทยบ่เนาะ คนที่ว่าให้เฮาเว้าว่า อันนี้อวยจั่งซั้นจั่งซี้ เบิ่งเครื่องเจาะดินเขานี่ มันบักใหญ่หนึ่ง นี่ เบิ่ง สุดยอดครับ สุดยอด นี่แหละครับ ก็คือการเว้าความจริง เห็นกับตา <coughs> เห็นกับตา ได้ยินสองหู ตาบ่ได้บอด บ่ได้เห็น ตาบ่ได้บอด บ่ได้เห็น เพราะสิเว้าไปแบบ ขนาดคนตาบอดเขาก็ยังฮู้ นี่แผ่นปูนเขา เขาบ่ได้เอารถซีแพ็คมาเทคืออันนี้เด้อ เขาใส่นี่เลย แผ่นปูนเห็นบ่นี่ เทเท่าหลายๆ พู้นเด้ เสาเข็มมันบ่แม่นน้อยๆ ช่วงนี้กำลังตั้งตอม่อ กำลังขุดครับ ช่วงนี้ จะเป็นช่วงไหนดอก นี่ก็เป็นช่วงเสาเข็มกำลังเป็นโครงเหล็ก ไปบ่ทันได้เทปูน นี่ก็เสาปูนแล้วนี่ เทปูนแล้ว ความจริงก็คือความจริง สิบ่ให้อวยจั่งใดเนาะ ข้อยก็เว้าความจริง โอ้ย พี่ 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 งามบ่พี่น้อง เบิ่ง สวยงามอีหลี นี่บ่ทันแล้วเด้นี่ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ ขี่ไปนี่จักหน่อยก็เพิ่นสิแล้ว เพิ่นช่วงนี้ ถ้าเบิ่งโลด เรียงกันสาบลาบงาม นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าพัฒนาจริงๆ บ่ได้อวย ก็เห็นเต็มตานี่ล่ะ พวกเจ้าก็เบิ่งแหน่เด้อ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ โครงเหล็กเขาเนี่ย เขาเฮ็ดเหล็กมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ เข้ารูปเข้าทรง เขาสิออกแบบเหล็กมาก่อน สิมาเฮ็ดตอม่อนี่ เห็นบ่นี่ เป็นระบบ เป็นระบบการออกแบบของเขา แข็งแรงมั่นคง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ตอม่อ โครงเหล็กยึดไว้ก่อน นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ทางเจ้า มาเบิ่งเอาเด้อ ความเจริญบ่แม่นว่าสิเจริญคนละแบบเด้ เจริญคนละแบบมันก็ต้อง ถ้าสิงคโปร์ยังน้อยกว่าลาว ก็คือเจริญกว่าลาวซะ มีรถไฟฟ้า ถนนหนทางเขาดี บ่มีหลุมบ่มีบ่อ บ่แม่นขี่ไปแล้วหัวแดงจึ่งขึ่ง โอ้ ใบไม้สีแดงเต็มถนน ดอกไม้สีม่วงก็กลายเป็นสีแดงเนาะพี่น้อง พี้มาเบิ่งของแท้พี้ ให้อวยบ่ นี่ขนาดบ่ได้อวยก็ยังว่าอวยอยู่นี่ นี่ก็ความจริงเห็นกับตาพี่น้อง นี่ล่ะ อยากให้ลาวเห็น ต่อไปเจ้าประเทศลาวเฮานี่ก็สิได้เอาเป็นตัวอย่างแบบอย่างเขา สิเป็นหยัง รถไฟฟ้าสิได้มาอาศัยไทยตั๊ว ผู้ออกแบบให้ เป็นผู้สร้างให้ ขนาดบังกลาเทศ ประเทศบังกลาเทศ ไทยตั๊วไปสร้างให้รถไฟฟ้านะ บังกลาเทศ อันนี้เขาก็เป็นการช่วยเหลือ หรือสิให้ทางจีนมาเฮ็ดให้อีกบ่ รถไฟความเร็วต่ำยังพันอันนี้อยู่ ใช้หนี้บ่หมดอยู่ นี่เห็นบ่ เบิ่งเอา เบิ่งเอา การพัฒนาบุคลากรในประเทศเขาเก่ง นี่เขาไปสร้างฮอดรถไฟฟ้าให้บังกลาเทศพุ้น เบิ่งในคลิปได้เด้อ บ่เชื่อนะ มีฮอดเขาเจาะอุโมงค์อะ มีฮอดไอ้โรงงานไฟฟ้าอยู่ใต้ดินน่ะ ประเทศไทยน่ะ เขาเฮ็ดสายดินลงไฟฟ้า ไอ้สายไฟฟ้าลงดินน่ะ เฮ็ดอุโมงค์ ก็ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ทันแล้วง่ายดอก มันใช้เวลาโดน เพราะว่าอุโมงค์ การทำอุโมงค์มันก็บ่แม่นง่ายๆ เนาะ แบบถ้าเบิ่งอีก 10 ปีข้างหน้า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ ในกรุงเทพฯ มีฮอดโรงผลิตไฟฟ้าใต้ดินพู้นเนาะ สาหยัง นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าเริ่มพัฒนา บ่ได้อวย พัฒนาไปเรื่อย บ่ได้อวย นี่เว้าความจริง หม่องแถวนี้ก็เขากำลังเจาะขุดหลุมครับ ตั้งตอม่อแล้ว โครงเหล็กขึ้นมาแล้ว ดูไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันหม่องเขาแล้วแล้ว มันสิงามส่ำใดครับพี่น้อง นี่ข้างหน้านี่ก็จะใกล้จะถึงแล้วล่ะ คนบ่ได้อวยก็ว่า คนบ่ได้อวยแล้ว ก็สิให้คนว่าอวยลาวบ่ มันก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็ขะแยงปากแหมพี่น้อง ความจริงก็เว้าความจริงแหม ก็เห็นกับตาก็เว้ากับตา ไปตั๋วกัน เดี๋ยวสิถืกปิดหูปิดตา แล้วก็เว้าให้คนเชื่อหลายเถาะ ติดนิสัยจากคนนั้นมากกว่ามั้ง ก็เลยกลายเป็นอันนี้ การเว้าให้ประชาชนเชื่อ นี่เห็นบ่ โอ้ งามดีพี่น้อง พุ้นโครงเหล็ก เห็นบ่ เขาเชื่อมเหล็กเป็นรูปโค้งรูปหยังเพื่อออกแบบมาให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ารูปกับตอม่อนี่ที่จะสร้าง เห็นบ่ ต้องวางแผน ทำแบบทำอันนี้บ่ธรรมดา ประเทศลาวเฮายังสะพานลอยเดียว เปิด มีพิธีเปิดยิ่งใหญ่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เขาขึ้นรางแล้ว ขึ้นรางเขาก็สิวางเป็นช่วงๆ ครับ นี่เสร็จเป็นช่วงๆ ลาวพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ สะพานลอยเดียว เบิ่งบันไดเพิ่นก็ได้โผล่โกโดออกมาอยู่บันได สิเฮ็ดโผล่ออกมาหยัง บัดนี้ไปตัดไปขาย พอได้เป็นค่าแรงงานคนงานเนี่ยเป็นหยัง เว้าละสูนเนาะพี่น้อง คนบ่มีความคิดนี่เว้าแล้ว จักสิสอนจั่งใด จักสิบอกจั่งใด หลับตาหลับหูหลับตา เว้าไปแล้ว ก็มาเบิ่งแหน่ตานี่ นี่โครงเหล็กพี่น้อง โอ้ นี่ นี่ เหล็กสีแดงๆ นี่เทิงๆ นี่ นี่ เขาสิวางสะพาน เขาสิต่อบล็อก บล็อก บล็อก เป็นบล็อก เป็นบล็อก ไปเรื่อยๆ รางเหล็กมันสิเลื่อนได้ครับ เลื่อนไปทางหน้าไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ เขาก็สิวางทีละขั้น ทีละขั้น วางสะพาน วางอันนี้ ถนนเทิงๆ นั่นแหม เขาเอิ้นอิหยังบุ นั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอานี่ ของแท้นี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่ นี่ใกล้จะถึงหม่องที่เขาเฮ็ดแล้วแล้วนี่พี่น้อง นี่ตอนนี้เขากำลังสิวางพื้นครับ เป็นรางเหล็กหม่องหั้นนี่แหละ ต่อขึ้นมา เขาสิวางทีละอันทีละอัน นี่ นี่รางเหล็กเทิงๆ เห็นบ่ นี่เขาสิต่อมา เขาสิวางทีละบล็อกทีละบล็อก นี่ นี่เสร็จแล้วพี่น้อง อลังการ นี่ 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 มาเรียนรู้จากไทยนี่ บ่ต้องมาเว้าให้ผม ต้องมาเว้าให้ผู้อื่นดอก ว่าเขาอวยจั่งซั้นจั่งซี้ อวยแต่ประเทศไทย ก็มาเบิ่งแหน่ นี่ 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 เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ นี่ นี่คือใต้ทางด่วนนี่ นี่เขาสร้างเสร็จแล้วใหม่ๆ เด้ บ่ทันได้เปิดใช้เด้ครับ พี้ ทางเขา ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งกลางมีหมด มันบ่ ยิ่งใหญ่อลังการ พู้น แนมสุดลูกหูลูกตา ยังอีกยาวไกลครับ คลิปนี้มีความยาวประมาณ 20 กว่านาที โอ้ย คุณน่ะ นี่ละก็อยากให้เห็นเป็นตัวอย่าง อยากให้เห็นว่าอันนี้ข้อยอวยประเทศไทยกับอวยอีหลีเนาะ ความจริงเนาะ ตาก็เห็นจังซี่ ก็เว้าจังซี่แหม จะให้ข้อยตั๋วว่า จังซั่นจังซี่ซะบ่ เห็นจังใดข้อยก็เว้าจังซั่นเนาะ บ่ได้ตั๋วคนเด้ อลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ก็ยังได้มีแนวกล้อง ตั้งกล้องในรถล่ะครับ ย่านพี่น้องเอฟซีว่า อัน เป็นหยังคือบ่ใส่อุปกรณ์ อันตรายว่าซั่น ก็นี่ซื้อมาแล้วครับ บัดนี้นิ่ง นิ่งเลยบาดนี้ แต่ว่ามุมกล้องมันอาจจะแบบเหมือนแบบอัน เฮาแล่นติดถนนนะเนาะ ติดขอบ ด้านขวานะ ด้านขวามือนี่เห็นไหม คือจั่งรถมันแล่นชิดโพดเนาะ ขี่มาเบิ่ง โอ้ย หม่องโค้งนี่แฮงงามนะพี่น้อง นี่ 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 เทิงน่ะ สิโค้งไปนำถนนเห็นบ่ นี่เห็นบ่ โอ้ย งามหลาย สำหรับคลิปนี้ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้มาให้เบิ่งเพื่อให้เห็นว่านี่ล่ะ บ่ได้อวย มันเป็นความจริง ให้เว้าก็เว้าความจริง อย่าไปตั๋วประชาชน นี่งามบ่ พู้น ยาวสุดลูกหูลูกตา อย่าไปตั๋วประชาชน อย่าไปเว้าเข้าข้างเจ้าของ ว่าชมเชยจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นดอก ขนาดสะพานลอยสะพานเดียวสร้างแล้ว พิธีใหญ่อลังการ มีทางด่วนก็สิบ่จูดฮอดภูพุ้นบ่ สิบ่ฆ่างัวเลี้ยงกันพุ้นบ่ พี่น้อง ฆ่างัวกี้พร้อม บ่ธรรมดา นี่ก็เบิ่งแหน่ นี่ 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 ประเทศไทยเขาเป็นจั่งใด เขาบ่ได้มามีพิธีเปิดอย่างใหญ่ๆดอก เขาบ่ได้มีพิธีเปิดอิหยังมากมาย เฮ็ดแล้วแค่เปิดให้คนแล่นเข้าไปเลย ให้รถแล่น ให้คนใช้เลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ เว้าหลายหลาย เขาสิซังข่อย ส่ำนี้เขาก็ซังหั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมรับฟัง บ่ค่อยเว้า เว้าบ่ค่อยเก่งครับ แต่หากจ่มเก่งอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สบายดี สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เอาเบิ่งต่อไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวบ่ทันหยุดดอก ให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ สองชั้น บ่ อลังการพี่น้อง แบตสิหมดละ เอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แบตหมดมันสิดับไปเองดอก ให้พี่น้องมาเบิ่งนี่ความสวยงามแม่นบ่ เขาสร้างแล้วล่ะช่วงนี้ เอาละ เดี๋ยวผมนี่ไปชาร์จแบตซะก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย